ช่วง Business Guide สนับสนุนโดย thearokaya โทร 02 358 0050
ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Business Guide วันนี้ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่ครับแน่นอนครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ เรามักจะคิดว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยใช้ในการขนส่งนะฮะเป็นพาหนะที่เรียกว่าใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์กลางอากาศก็ตามถ่ายทำข่าวก็ตามแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับอีกวิธีการใช้เฮลิคอปเตอร์อีกวิธีหนึ่งครับได้แก่การเอาเฮลิคอปเตอร์ไปใช้ในการโฆษณาครับซึ่งบริษัทที่เรามาพบกันในวันนี้นะครับชื่อบริษัทมองฟ้าครับความหมายง่ายๆเลยครับเขาไปที่ไหนท่านผู้ชมมองขึ้นไปบนฟ้าเราจะเห็นเขานะครับ เขามีความเป็น blue_ocean มากเพราะเขาสามารถจะนำเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้นะครับไปใช้ในธุรกิจโฆษณาได้แต่ทำได้อย่างไงแล้วเขาคิดมาได้อย่างไงนะครับแล้วความฝันของเขาจริงๆแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับคุณอิทธิพลสารเสนผู้เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมองฟ้าเลยครับตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมครับ
This is where I'll be, so heavenly. So come and dance with me, Michael. So sexy, so sexy. So come and dance with me.
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมก็ได้อยู่กับคุณอิทธิพลสารเสนครับผู้เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทมองฟ้านะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าของไอเดียในการเอาเครื่องเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาทำการโฆษณาแต่ไอเดียเขามาได้ยังไงนะครับพบกับคุณอิทธิพลเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับผมขออนุญาตเรียกคุณโต้งได้ใช่ไหมครับคุณโต้งครับแบบตรงประเด็นเลยครับอะไรที่ทำให้คุณโต้งคิดถึงว่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะมาลากป้ายโฆษณาอย่างเงี้ยมันไอเดียมันมาจากไหนเนี่ยครับ
ครับ ผมได้เดินทางไปที่อเมริกานะครับแล้วก็เห็นว่า
ครับ
มีเครื่องบินลากป้ายโฆษณาอยู่แต่เป็นเครื่อง fixed wing
Fixed wing นี่เป็นยังไงนะครับ fixed wing คือครับ
fixed wing ก็คือเครื่องบิน ใบพัดที่เป็นปีกแข็งคือหมายอย่างเครื่องบินทั่วไปอย่างเครื่องเล็กๆที่เราบินฝึกบินกันนะครับ
ครับ ครับ
ผมมาหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูว่าเอ๊ะ
ครับ
อเมริกาบินได้ทำไมเมืองไทยไม่มีบิน
แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะแล้วทำไมอยู่ๆไปหาข้อมูลนะคือมันสะใจมากเลยเหรอตอนเห็นหรือว่ามันยังไง
ชอบมากครับเพราะว่าเห็นว่า
ครับ
อะไรที่มันบินได้เนี่ยมันเป็น
ครับ
สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับคนทั่วไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเห็นว่าวิธีการโฆษณาของเขาเนี่ยมันเป็นที่ดึงดูดแม้แต่ผมเองหรือทุกคนที่ผ่านอยู่ตามถนนเนี่ยเห็นเครื่องบินบินผ่านไปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนก็หันขึ้นไปมองหมด
อ๋อคือมันบินอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยแหงนมองแบบมองฟ้าอย่างนั้นเลยตามชื่อบริษัทเลย
ใช่ครับ ใช่ครับตั้งชื่อบริษัทมองฟ้าอย่างนี้ครับ
ครับผม
ครับหลังจากนั้นก็เลยหาข้อมูลดูว่าเครื่องบินขนาดเล็กเนี่ยเราจะบินเข้ากรุงเทพได้ไหม
ครับ
ไปเป็นประมาณเนี่ยกฎตามขนส่งทางอากาศกรมการขนส่งทางอากาศเราเนี่ยครับบอกว่าห้ามเครื่องบินเล็ก
ครับ ครับ
เครื่องยนต์เดียวบินเข้าคือที่อเมริกาเนี่ยใช้เครื่องยนต์เดียว
ครับ
บินเข้าได้
สามารถจะบินได้แต่ในเมืองไทยนี่ไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้
ครับ
ก็มาดูว่ามันมีเฮลิคอปเตอร์อย่างหนึ่งนะที่สามารถลากป้ายโฆษณาได้ด้วย
ครับ
แล้วก็สามารถลากได้ป้ายใหญ่กว่าอีก
ใหญ่กว่าอีกเลยเหรอฮะ
หลายเท่ามากเป็น 10-20 เท่า
ครับเดี๋ยวนะฮะตอนเห็นที่อเมริกาที่รู้สึกตื่นตาตื่นใจนี่ป้ายมันขนาดสักยังไงได้
ครับ แล้วก็ ใหญ่แล้วล่ะครับประมาณ10 เมตรคูณ15 เมตรนี่ก็ผมก็ว่าใหญ่แล้ว
10 เมตรคูณ15 เมตรมันก็ประมาณตึก3 ชั้น
ครับ ป้าย ใช่ครับซึ่งเขาบินอยู่ระยะต่ำๆนี่ก็
ตึก 3ชั้นเลยนะโอ้โห โอ้โหมันใหญ่นะเอาตึก3 ชั้นขึ้นไปอยู่บนอากาศนี่ใหญ่แน่นอนใช่ไหมฮะแล้วถ้าสมมุติเป็นเฮลิคอปเตอร์นี่มันลากได้ใหญ่กว่านั้นอีกเหรอ
ผมว่าขยายแล้วนะครับคุณเอครับ ใช่ครับ โอ้ขนาดนี้ที่เราบินที่ผมกำลังจะเริ่มบินนี่นะครับประมาณตึกประมาณ10
ครับ
ชั้นครับ
ตึก10ชั้นเนี่ยอยู่บนอากาศ
ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องไปดูแล้วของจริงเป็นยังไง
ก็กว้าง 30 ยาว50
30 เมตร
คูณ50 เมตร
คูณด้วย50 เมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหใหญ่มากเลยฮะทีนี้พอเข้ามาปั๊บพอพบว่าเมืองไทยเนี่ยสามารถให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยขึ้นได้ปั๊บแล้วทำยังไงต่อคือมันต้องไปขออะไรวุ่นวายหรือเปล่า
ครับ ถูกต้องครับกรมขนส่งทางอากาศเรา
ครับ
เขาจะค่อยดูแลทุกอย่างเรื่องความปลอดภัยเพราะดังนั้นเราเองก็ต้องขออนุญาตเป็นบริษัทเฮลิคอปเตอร์
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขออนุญาตทำการบินในการลากป้ายแต่การขอเนี่ยต้องผ่านคณะรัฐมนตรีอะไรทุกอย่างที่จะเซ็นลงมา
ครับ โอ้โห แล้วทราบมาว่าเป็นเจ้าแรกด้วยที่ขอ
รัฐมนตรีคมนาคม ใช่ครับที่เรื่องขอทำการลากป้ายโฆษณา
แล้วก่อนหน้านั้นก็ไม่มีกรณีก่อนเลย
ไม่มีการเลยครับเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันมีเข้ามาอยู่ประมาณเป็น10
ครับแล้ว ครับ
กว่าปีแล้วแต่ว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามา
ครับ เพิ่งเข้ามาเลย
ในเมืองไทยเลย
ใช่ไหมครับ คุณโต้งครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาในการขอตั้งแต่เริ่มขอเลยนะจนถึงได้รับใบอนุญาตบินได้เลยนานแค่ไหนเนี่ยครับ
นับตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มทำนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ย2
ครับ
ปีแต่ระยะเวลาที่รับอนุญาตจริงๆประมาณ1
2 ปีครับ
ปีนะครับ
1ปีครับ
เนื่องจากช่วงที่แล้วเศรษฐกิจมันค่อนข้างแย่นิดนึง
ครับ
ก็เลยลูกค้าอาจจะเงียบไปหน่อยนะครับก็เลยผมก็เลยชะลอไว้
อ๋อ อ๋อก็คือได้ใบอนุญาตแต่พอถึงเวลาไปหาลูกค้าจริงๆลูกค้าไม่มี
แล้วก็ตอนนี้เราพร้อมแล้ว อาจจะครับอาจจะยังมองเขายังไม่ค่อย
ยังไม่มีในช่วงนั้น ครับ
อยากจะลงเท่าไหร่ณขณะนั้นนะครับครับ
ครับผม ครับผมแต่ผมฟังดูเนี่ยนะโมเดลมันเหมือนกับว่าคุณโต้งเองก็เช่าเฮลิคอปเตอร์เขาด้วยใช่ไหมฮะตอนนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคือเนื่องจากว่าการเริ่มต้น business เนี่ยเราไม่อยากจะเสี่ยงมากนะครับ
ครับ ครับ
เราสามารถ outsource ทุกอย่างได้ตั้งแต่เรื่องเฮลิคอปเตอร์เรื่องการทำบัญชีเรื่องทุกอย่างเนี่ยฮะเรา
ครับ ครับ
outsource มันทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกลงมาแล้วความรับผิดชอบของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปขยายบริษัทให้มันกว้างมากไม่ต้องใหญ่มาก
อืม ครับ ครับ แต่ในทางกลับกันของการ outsource ก็คือแล้วคนที่เรา outsource เขาไม่คิดจะมาลากป้ายด้วยเหรอ คือเขาก็ทำได้เหมือนกันสิเพราะดูมันไม่น่าจะมีอะไรนะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ลักษณะในการลากป้ายเนี่ยได้รับ
ครับ
patent นะครับก็คือ
สิทธิบัตร
สิทธิบัตร
ครับ
จากออสเตรเลียมาผมได้สิทธิบัตรนี้มา10
ครับ
ปี
ครับ
ในเมืองไทยเป็นเจ้าเดียวในเมืองไทยที่ทำอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
ครับ
มันค่อนข้างที่จะ secure เราพอสมควรนะฮะว่า
ครับ ครับ
จะไม่มีใครเป็นคู่แข่งเราอีกอย่างก็คือวิธีการบินเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นการบินเฉพาะต้องใช้
ครับ
คนของเราเท่านั้นที่ไป train นักบินเขา
อ๋อครับ
คนทั่วไปเขาก็ไม่กล้าหรือแม้แต่การตัดเย็บเองเนี่ยฮะทุกอย่างมันต้องได้รับ
ครับ
การตรวจสอบว่ามันบินได้จริงๆปลอดภัยทุกอย่างฮะเพราะว่า
เรียกว่าต้องพิเศษก็แล้วกันครับเป็นไอเดียพิเศษเลยที่จดสิทธิบัตรไว้เลย
ใช่ครับ ไม่เช่นนั้นกรมการขนส่งทางอากาศของเราเองไม่อนุญาตให้ทำการขึ้นบินฮะ
ครับแต่จริงๆแล้วสมมุติมันไปบินอยู่ข้างบนเนี่ยนะอันตรายอะไรบ้างที่มันอาจจะเกิดขึ้น
ครับ ก่อนที่มันจะเกิดอันตรายขึ้นเราต้องป้องกันมันก่อน
ครับ ครับ
อย่างเช่น
แต่ ถ้าอันตรายมันจะเกิดเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆยังไง